พบกับผมอีกแล้วครับ กับ Winner WB 36 garage นะครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหารถใหม่นะครับ7ที่นั่งนะครับ ทางเลือกเลือกหนึ่งเนี่ยที่ราคาไม่เกินล้านเนี่ยครับทางเลือกที่นิยมกันมากในขณะนี้ มันก็คือเจ้า Toyota Veloz นะครับ ซึ่งที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็น Toyota Veloz ปี 2024 ใหม่ๆเลยนะครับ ออกมาเดือน 2 ปี 2024 นะครับ แล้วก็เป็นตัว 1.5 Smart ออกห้างเนี่ยอยู่ที่ 795,000 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะขายเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณกำลังจะไปซื้อรถใหม่ แล้วเจอสภาพรถคันนี้นะครับ ลองคิดดูอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสภาพกันเลยครับว่ารถจะสวยขนาดไหน อ่ะครับ มาดูสภาพกันนะครับ รถ Toyota Veloz แน่นอนครับ รถมันใหม่มากๆนะครับ ลูกค้าใช้งานน้อยมากๆนะครับ ไม่เดี๋ยวไปดูกันที่ในตัวรถครับว่าเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าน้อยมากๆ โอเคครับ เครื่องยนต์ 1,500 เนี่ยครับ พอส่องเข้ามาก็ตรงไปตรงมาครับ น็อตทุกอย่างเนี่ยเดิม เดิมนะครับ จากโรงงานทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเดิม สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ สีด้านจากโรงงานแบบนี้นะครับ ภายใน แล้วก็น็อตก็เดิม น็อตเดิมทั้งหมดนะครับ ดูง่ายมากนะครับ เอาช่างมาดูได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ถ้าจอดคู่กับรถใหม่ มันก็คือรถใหม่แหละครับ เพราะว่าใช้งานน้อยมากๆ กระจังหน้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ โลโก้เงาเดิมจากโรงงานนะครับ สีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อมเทาหน่อยจากโรงงานนะครับ สีทั้งหมดทั้งคันนะครับ ยังไม่มีการทำนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ มีร่องรอยตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับ เล็กน้อยนะครับ ยางยังดอกเต็มอยู่ใช้งานได้ปกตินะครับ ล้อรถเนี่ยไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ มี smart key มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปิดประตูโดยที่กุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ แล้วเขาสามารถสอดเปิดได้เลยครับ เวลาล็อกก็ล็อกตรงนี้นะครับได้เลยโอเคนะครับครับไล่มาเรื่อยๆครับ ได้มาเรื่อยๆเลยประตูหลังกันสาดติดมาแล้วเป็นของแท้จากโรงงานนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ดูอยากให้เห็นสีอย่างนี้ครับ มันก็คือรถใหม่นะครับ เพราะว่าสีเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ ดูฝาท้ายกันฝาท้ายการทำงานก็จะประมาณนี้ ก็มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะตรงนี้แทบจะไม่เป็นรอยอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีคนนั่งเลยครับ มันจะใช้แค่อยู่แค่เบาะคู่หน้าแค่นั้นเองอ่ะน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ไล่มาทางด้านนี้เรื่อยๆครับ น้ำมันเนี่ย น้ำมันจะเติมเป็นแก๊สโซฮอล์91 ได้เลยนะครับ ล้อทั้งหมด 4 วงครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีการขูดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมหมดเลยอ่ะภายนอกว่าสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันครับว่าสวยแค่ไหน โอเคครับ ภายในเนี่ยมาเริ่มกันที่แผงประตูนะครับ แผงประตูก็ 100% นะครับ เพราะว่ารถมันใหม่มากๆครับรอยตรงนี้ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับจากงานทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ 1,430 กิโลนะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะมานะครับเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยหนังต่างๆคอนโซลต่างๆใหม่แบบสุดๆนะครับก็เทียบป้ายแดงได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ระบบเบรกนะครับเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับกดเพื่อใช้งานได้เลย นะครับ อันนี้ครับมีระบบเบรกโฮมาให้ด้วยนะครับ ก็ดีเลยถือว่าล้ำสมัยมากนะแล้วคอนโซลเนี่ยทำออกแบบมาได้ดีมากก็ wireless charger มีมาแล้วนะครับก็ดีครับสะดวกสบายในการใช้งานต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารถญี่ปุ่นหลังๆมาครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยในราคาที่รถตัวรถเนี่ยไม่เกินล้านเนี่ยครับบางทีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนรถยุโรปเลยหรือบางทีบางอย่างเนี่ยออปชั่นดีกว่ารถยุโรปด้วยซ้ำครับโดยเฉพาะในแบรนด์ Toyota ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าการให้ออปชั่นต่างๆมา ความทนทานของตัวรถนะครับค่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้ทำได้สูงถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตรเลยเพราะว่า Toyota เนี่ยมีการพัฒนาเครื่องยนต์แล้วก็พัฒนาเกียร์มาค่อนข้างดีนะครับทำให้กินประหยัดพลังงานมากๆและนี่ก็อีก1คันนะครับเพราะที่ผมยินดีนำเสนอมากๆนะครับแอร์หลังก็มีมาให้แล้วนะไปเดี๋ยวไปสรุปราคากันครับกับรถสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นปี 2024 แท้ๆนะครับออกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นะครับไมล์แท้เพียงแค่ 14,000 กว่ากิโลนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะเรียบร้อยแล้วนะครับสีเดิมบางจากโรงงานทั้งคันแล้วก็ภายในใหม่มากๆนะครับภายนอกก็ใหม่มากๆเช่นกันนะครับราคาที่เราขายอยู่เพียงแค่ 619,000 บาทนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 บาทนะครับถ้าสนใจรุ่นนี้อยู่ตามหาอยู่ผมรับรองเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับวารันตียังเหลืออีกยาวนะครับถึงปี 2029 นะครับ5 ปี 150,000 กิโล นะครับสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับกับ Winner WB 36 garage ถ้าสนใจรีบนะครับเพราะส่วนใหญ่รถดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับบ๊ายบายครับผม